เพื่อให้เข้าใจความหมายของวิพัชวาทะชัดเจนยิ่งขึ้น อาจจำแนกแนววิธีคิดของวิพัชวาทะนั้นออกให้เห็นในลักษณะต่างๆดังนี้ ข้อก จำแนกโดยแง่ด้านของความจริง แบ่งซอยได้เป็นสองอย่างคือ 1. จำแนกตามแง่ด้านต่างๆตามที่เป็นอยู่จริงของสิ่งนั้นๆ กับ 2. จำแนกโดยมองหรือแสดงความจริงของสิ่งนั้นๆให้ครบทุกแง่ทุกด้าน การจำแนกตามแง่ด้านต่างๆตามที่เป็นอยู่จริงของสิ่งนั้นๆ คือมองหรือแถลงความจริงให้ตรงตามที่เป็นอยู่ในแง่นั้นด้านนั้น ไม่ใช่จับเอาความจริงแง่หนึ่งด้านหนึ่งหรือแง่อื่นด้านอื่น มาตีคลุมเป็นอย่างนั้นไปหมด เช่น เมื่อกล่าวถึงบุคคลผู้หนึ่ง ว่าเขาดีหรือไม่ดี ก็ชี้ความจริงตามแง่ด้านที่เป็นอย่างนั้นว่า แง่นั้นด้านนั้นกรณีนั้นเขาดีอย่างไรหรือไม่ดีอย่างไรเป็นต้น ไม่ใช่เหมาคลุมง่ายๆทั้งหมด ถ้าจะประเมินคุณค่า ก็ตกลงกำหนดลงว่าจะเอาแง่ใดด้านใดบ้าง แล้วพิจารณาทีละแง่ ประมวลลงตามอัตราส่วน ตัวอย่างวิพัชวาทะในแง่นี้ เช่น คำสอนเกี่ยวกับกามโภคีหรือชาวบ้าน10ประเภทที่จะกล่าวต่อไป ส่วนการจำแนกโดยมองหรือแสดงความจริงของสิ่งนั้นๆให้ครบทุกแง่ทุกด้าน คือเมื่อมองหรือพิจารณาสิ่งใด ก็ไม่มองแคบๆไม่ติดอยู่กับสิ่งเดียวแง่เดียวของสิ่งนั้น หรือวินิจฉัยสิ่งนั้นด้วยส่วนเดียวแง่เดียวของมัน แต่มองหลายแง่หลายด้าน เช่น จะว่าดีหรือไม่ดีก็ว่าดีในแง่นั้นด้านนั้นกรณีนั้น ไม่ดีในแง่นั้นด้านนั้นกรณีนั้น สิ่งนี้ไม่ดีในแง่นั้น แต่ดีในแง่นี้ สิ่งนั้นดีในแง่นั้นแต่ไม่ดีในแง่นี้เป็นต้น การคิดจำแนกโดยมองหรือแสดงความจริงของสิ่งนั้นๆให้ครบทุกแง่ทุกด้านแนวนี้ มองดูคล้ายกับข้อแรกคือจำแนกตามแง่ด้านต่างๆตามที่เป็นอยู่จริงของสิ่งนั้นๆแต่เป็นคนละอย่าง และเป็นส่วนเสริมกันกับข้อแรกให้ผลสมบูรณ์ ตัวอย่างเช่นคำสอนเกี่ยวกับกามโภคีหรือชาวบ้าน10ประเภทนั้น และเรื่องพระบ้านพระป่าที่ควรยกย่องหรือติเตียนเป็นต้น การคิดแนวนี้ มีผลรวมไปถึงการเข้าใจในภาวะที่องค์ประกอบต่างๆหรือลักษณะด้านต่างๆมาประมวลกันเข้าโดยครบถ้วนจึงเกิดเป็นสิ่งนั้นๆหรือเหตุการณ์นั้นๆ และการมองสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์หนึ่งโดยเห็นกว้างออกไปถึงลักษณะด้านต่างๆและองค์ประกอบต่างๆของมัน